สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้ใจเจ้กลับมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะโจซี่มีผลไม้ที่อุดมไปด้วยวิตามินซีมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกันค่ะ นั่นก็คือมะขามหวานค่ะ แล้วก็มีลูกหม่อนด้วยนะคะ โอเค มะขามหวานจากบ้านสวนแก้วใจนะคะ มะขามหวานเมืองเลยค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่อุดมไปด้วยวิตามินซีค่ะ โอเค อันแรกนะคะ ยั่วๆไปเลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นสีทองค่ะ อันนี้สีทองนะจ๊ะ มะขามหวานสีทองเกรด A ส่วนอันนี้จะเป็นสีชมพูค่ะ สีชมพูเกรด A นะคะ และอันนี้นะคะ จะเป็นคลุกบ๊วยค่ะ มะขามหวานคลุกบ๊วย หวานซ่อนเปรี้ยวนะจ๊ะ และอันนี้จะเป็นสามรสค่ะ มีความเค็ม มีความเผ็ด มีความหวานด้วย ยั่วยั่วกันไปเลยจ้ะทุกสิ่งอย่างนะคะ โอเค แล้วตรงนี้นะคะ จะมี แยมค่ะ แยมมาเบอรี่นะคะ เป็น ลูกหม่อนค่ะ อุดมไปด้วยวิตามินซีนะคะ แล้วก็จะมี ลูกหม่อน ลูกหม่อนจะเป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็นผลลูกหม่อนนะคะ ผลลูกหม่อนจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ สดๆจากต้นเลยค่ะ โอเค แล้วก็จะมีเป็นมะขามหวานนะคะ เอามากวนค่ะ อันนี้คือดีงามมากๆ เดี๋ยวจะกินให้ดูเลยค่ะ เอาเลยค่ะคุณผู้ชม ใส่ถุงมือแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะใช้มือกินกันเลย เดี๋ยวกินให้ดูจ้ะยั่วๆ เราจะมาเริ่มต้นกันด้วย เริ่มต้นด้วยสีทองค่ะ สีทอง สีทอง อันนี้เป็นเกรด A นะคะ อันนี้คือ แกะเม็ด แล้วเรียบร้อยค่ะ จะมีความอวบอิ่มนะคะ เป็นมะขามสดค่ะ อันนี้แกะเม็ดแล้วเรียบร้อยนะ คือกินได้เลย รายละเอียดและราคานะคะ เดี๋ยวโจซี่จะลงรายละเอียดของทางร้านนะคะ ใต้คลิปนะคะ ยังไงก็ลองออเดอร์กันดูนะคะ เดี๋ยว ชิมกันเลยค่ะ สีทองค่ะ หวานมาก หวานมากๆ ดี สำหรับสีทอง อุ้ย เดี๋ยว อร่อยมากเลย ขอกินต่อเลยได้ป่ะ เดี๋ยวก้อยคุย เดี๋ยวก้อยให้ดูกล่องนะ เดี๋ยวขอกินก่อน มา นี่นะคะ สีทองเกรด A นะคะ ยั่วมากค่ะ จุกมากค่ะ ยั่วยั่วจุกจุก กล่องใหญ่มาก อัดแน่น นะคะ นี่ค่ะโลโก้ นะคะ ลักษณะจะเป็นประมาณนี้สำหรับมะขามหวานสีทอง สีทองเนี่ยจะมีความหวานเลย หวาน ใครชอบหวาน หวาน สั่งเลย คือเป็นอะไรที่หวานเลยอ่ะ หวาน หวานอย่างเดียว อันนี้ ฝักนะคะ ฝักมะขามเผื่อเด็กสมัยใหม่แบบไม่เคยเห็นหรือเปล่า มะขามหวานเป็นยังไง หวาน ตอนนี้ก็เป็นการแบบเหมือนหัดทำ ASMR ไปด้วยนะ Eating Sound ใช่ปะ คือ เสียดายที่ เหมือนมะขามแบบ <coughs> เป็น มันไม่ใช่ของที่กรุบกรอบอะไรแบบ ที่มีเสียง ดังมากๆเลยอ่ะ รส หมดไปแล้วเรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม สำหรับ สีทองนะคะ เกรด A อร่อยมากๆ หวานหมดเกลี้ยงเลย ไปต่อกันเลยนะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นสีชมพูค่ะสำหรับสีชมพูนะคะ ก็คือจะเป็นหวานซ่อนเปรี้ยวนะคะ เดี๋ยวมาลองชิมกันดูค่ะ เอาชิ้น นี่ จิ้ง หวานซ่อนเปรี้ยว ใช่ อันนี้คือ <laughs> แป๊บหนึ่งนะเก็บก่อน จะเป็นหวานแล้วก็มีความซ่อนเปรี้ยวค่ะ ก็คือคนที่ชอบแบบ ไม่ชอบหวาน ไม่ชอบหวานเลย ชอบแบบว่ามีหวานซ่อนเปรี้ยว มีความเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ย จัดเลยค่ะ แต่พอมันเปรี้ยวมันมีความเข็ดฟันเนาะ นี่เป็นที่มาของคำว่า เปรี้ยวเข็ดฟันใช่ไหม ไหวไหมเนี่ย เฮ้ยมันเข็ดฟันจริงอ่ะ อร่อย มาดูกล่องผลิตภัณฑ์ มาดูกล่องกันดีกว่านะคะ มา อันนี้ค่ะ จะเป็น สีชมพู สีชมพูนะจ๊ะ จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะ โอเค คือจริงๆแล้วทางร้านก็จะมีหลายไซส์แล้วค่ะ มีเกรด A แล้วก็มีเกรด B ด้วย เดี๋ยวยังไงรายละเอียดนะคะ โปรโมชั่นต่างๆ หรือว่าโซเชียลมีเดีย Facebook การออเดอร์อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวโจซี่จะลงใส่ใต้คลิปให้นะคะ เพราะฉะนั้นลองดูข้อมูลนะคะ ลองดู detail นะ ใครสนใจก็สั่งกันได้เลยค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องสุขอนามัยเอ่ยอะไรเอ่ย แม่ค้าใส่หมวกนะคะ ใส่ถุงมืออะไรในการแกะ หมด <laughs> หวานซันเปรี้ยว เก็บปั๊ม กินอันนี้ตื่นเลยนะจริงๆ